คุณกับอีกคนเขาจะเลือกใครนะคะคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปที่ หัวข้อมันแบบ มันอยู่ในหัวสมองอ่ะแล้วแบบมีคนแบบถามเข้ามาเยอะมากก็เลยอยากจะทำ random นี้ขึ้นมาซึ่งอาจจะไม่ได้เป็นคลิปที่ <laughs> ยาวมากนะคะเพราะว่าเราอยากจะให้แบบมันกระชับแล้วก็ได้ใจความนะคะได้สติได้สตังค์นะ ให้มันแบบรู้เรื่องกันไปเลยนะเคลียร์กันไปเลยสบายใจกันไปเลยแต่ใดๆแล้วคลิปนี้มันเป็นคลิปพลังงาน random เนี่ยหรือหลายๆคนอาจจะเรียกว่า collective ก็แล้วแต่นะคะดึงดูพลังงานด้านดีไปอะไรที่ไม่ดีก็ไม่ต้องเอาไปโอเคนะและที่สำคัญเลยโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเช็คพลังงานก่อนว่าใช่พลังงานของคุณหรือเปล่านะคะปะเดี๋ยวเราขอดูในส่วนนี้ก่อนว่าในหัวข้อนี้ใคร ที่จะได้ รับพลังงานหน้าไพ่ไปได้มากที่สุดนะคะนะหรือคนที่แบบวันนี้ไพ่จะมาเตือนใครจะมาบอกใครจะมาเล่าเรื่องราวของใครนะคะคุณอาจจะเป็นคนที่เกิดในราศีกุมค่ะ Energy ราศีกุมมิถุนตุลกุมโอ้วันนี้ธาตุลมเหรอ มีกรกฎด้วยนะพิจิกด้วยนะอ่ะ ไป กุม มิถุนตุลกุมกรกฎพิจิก คุณอาจจะมีตัวเลขในวันที่เกิดนะคะอันนี้คือคำใบ้เพิ่มเติมนะคะตัวเลขในวันที่เกิดของคุณอาจจะติดเลข5เยอะๆเลข8เยอะๆเช่นเกิดวันที่5วันที่8 15 18 25 28เลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชน2ตัวสุดท้ายติดเลข5เลข8เลขทะเบียนรถนะคะเลขทะเบียนรถทะเบียนบ้านมีเลข5และเลข8โอเคไหมทีนี้ตัวอักษรหรือชื่อของคุณนะคะตัวอักษรหรือชื่อของคุณนะชื่อเล่นชื่อจริงคำนำหน้าอาจจะมีตัว B ตัว J ตัว X ตัว T ตัว O ตัว R นะลองดูว่าใช่ไหมถ้าใช่ฟังต่อถ้าไม่ใช่ ก็ไม่เป็นไรก็ฟังได้ฟังเพื่อความบันเทิงฟังเพื่อความเพลิดเพลินฟังเพื่อความสุข <laughs> นะและเพิ่มเติมนิดนึงนะคะช่วงระยะนี้นะช่วง5วัน5ชั่วโมง5วันที่ผ่านมาคุณเพิ่งปวดหัวไมเกรน คุณมีอาการปวดหัวไมเกรนเกิดขึ้นเนาะจากจะแดดร้อนหรืออะไรใดๆไม่รู้แต่ว่าเหมือนคุณได้ไปสถานที่สถานที่หนึ่งแล้วทำให้คุณมีความรู้สึกว่าโอ้กลับมาแล้วแบบ โอ๊ยไมเกรนกินมึงกินยาไมเกรนไปอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะและที่สำคัญเลยล่าสุดเนี่ยเหมือนคุณเพิ่งจะฝันเห็นสิ่งที่มันเป็นเรื่องราวนะคะของคุณและอีกคนหนึ่ง นะคะซึ่งอยู่ในใจคุณนี่แหละนะซึ่งคุณมาฟัง random เนี่ยคุณมาฟังคลิปเนี้ยมันต้องมีผลกับคนคนนี้เนี่ยแหละนะเพราะไพ่คุณค่อนข้างบอกว่าหรือบางผู้บางคนอาจจะเพิ่งไปดูดวงมาเพิ่งจะดูดวงมาเมื่อช่วงเวลา8ชั่วโมง8วันที่ผ่านมานะเพิ่งดูดวงมาหยกๆเลยนะคะใช่หรือไม่และหมอดูที่คุณไปดูเป็นสุภาพสตรี ถ้าใช่คอมเมนต์มาบอกหน่อยถ้าไม่ใช่ก็ฟังต่อได้แต่เรามาดูพลังงานของคุณเพิ่มเติมเนี่ยว่าคุณมีความคิดและรู้สึกยังไงกับคนคนนี้ความคิดและรู้สึกลึกๆนะคะระหว่างคุณกับคนคนนี้ที่คุณมาถามถึงเนี่ยคุณรู้สึกกับเขายังไง ปลงแล้วปลงเริ่มปลงแล้ว นะเริ่มปลงเบาๆมันมีความรู้สึกว่าตัวของคุณเองก่อนหน้านี้อาจจะไปแอบส่องแอบมองเขาเยอะก็ได้แอบดูชีวิตเขาเยอะก็ได้นะคะทำให้คุณมีความรู้สึกว่าว้าวุ่นอยากเจอและการที่คุณจะอยากเจอเขาอยากพบอยากเจออยากคุยอยากใช้เวลาอยู่กับเขามันเป็นความทุกข์ มันเป็นความทุกข์มันเป็นความไม่สบายใจเลยลึกๆแล้วคุณอยากเจอเขามากๆคุณอยากไปหาเขาคุณอยากคุยกับเขาคุณอยากมี connection ดีๆกับเขาและสิ่งที่มันเกิดขึ้นในความรู้สึกของคุณอะ ชัดเลยค่ะว่ามันเป็นความทุกข์ในใจเบาๆมันเป็นความทรมานนะคิดถึงแล้วทรมานนะอยากเจอแล้วทรมานจังเลยแล้วคุณไม่รู้ว่าฝั่งนั้นอะเป็นยังไงนะทีนี้เรามาเช็คพลังงานฝั่งเขากันไหม คลิปนี้ไม่ยาวนะคะคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะก็ฟังตั้งแต่ต้นจนจบก็ได้นะมันเผื่อเป็นแบบสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกเรื่องของคุณเนาะ คนคนนี้คือใครคนคนนี้อาจจะเกิดในราศีพฤษภกันมังกรได้นะคะหนักๆไปที่ราศีพฤษภกันมังกร เมษสิงห์ธนูได้นะคะอ่ะพฤษภกันมังกรเมษสิงห์ธนูถ้าพลังงานของคุณไม่ใช่มาลองดูนะว่าพลังงานเนี้ยมันใช่พลังงานของเขาหรือเปล่าพฤษภกันมังกรเมษสิงห์ธนูตัวเลขในชีวิตของเขาอาจจะติดเลข8เยอะๆเลข1เยอะๆเลข2เยอะๆนะคะคนคนนี้เป็นคนที่ ต้องพูดตามตรงเลยว่าเขาเป็นคนขยันทำงานขยันทำมาหากินมี passion ในการทำงานหนักมากหาเงินเก่งและที่สำคัญเลยสิ่งที่ มันบ่งบอกถึงความเป็นตัวเขานะคะในหัวเขามีแต่เรื่องเงินค่ะเลข1เลข8มีความสัมพันธ์กับเขา1และ8มีความสัมพันธ์กับเขาหรือมีความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาค่อนข้างชัดเจนเพราะไพ่8เหรียญขึ้นไพ่1เหรียญขึ้นไพ่2ไม้เท้าไพ่1ไม้เท้าอ่ะเลข1 1 8 2ก็ชัดเคลียร์มากๆเลยและอยากจะบอกว่าคนคนนี้ เขาก็มีความแอบส่องแอบสืบตามติดชีวิตคุณเช่นเดียวกันและ passion ที่เขามีต่อคุณนั้นไม่ธรรมดา มีความอยากพบอยากเจออยากเข้าใกล้ นะทีนี้ขอดูความรู้สึกของเขาหน่อยนะคะขอดูความรู้สึกของเขาหน่อยเขารู้สึกกับคุณยังไง นะคะ เรื่อยๆค่ะ เขารู้สึกว่าเป็นความรู้สึกที่พิเศษมันเป็นความรักซึ่งมันยากเนาะมันดูยากเนาะมันดูยากเนาะเขารู้สึกดีรู้สึกรักรู้สึกว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันเป็นอะไรที่ ทั้งคุณและเขาอะบอกว่ามันถูกจัดสรรคุณก็เชื่อว่าถูกจัดสรรมาให้ได้เจอกันเขาเองก็มีความรู้สึกว่าเขาถูกจัดสรรมาให้ได้เจอกับคุณจะกดจักรวาลจะฟ้าเหวี่ยงมาจะพายุพัดคุณมาหรืออะไรใดๆก็ตามคุณมาในช่วงเวลาที่ตัวของเขาเองต้องการความโชคดีในชีวิตซึ่งไพ่มันบอกชัดว่าเหตุผลของการมาเจอคุณนะคะเขารู้สึกได้ว่ามันมีอะไรแปลกๆมีอะไรพิเศษเพราะในการเจอคุณทำให้เขาโชคดีเพราะตั้งแต่เจอคุณเพราะตั้งแต่รู้จักคุณชีวิตเขาดีขึ้นและที่สำคัญเลยเขาเองจากคนที่ไม่เคยเชื่อเรื่องดวงไม่เชื่อเรื่องอะไรใดๆทำให้เขามีความรู้สึกสนใจเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานบางสิ่งบางอย่างหรือบางเรื่องบางราวที่เกี่ยวข้องกับการดูดวงอยู่ๆก็เกิดขึ้นในชีวิตเขาเฉยเลยนะคะคุณอาจจะเป็นหมอดูหรือเปล่า หรือคุณอาจจะดูไพ่เป็น หรือคุณอาจจะเป็นคนที่ชอบดูดวงแล้วก็แบบไปเล่านะลัคนาราศีเรื่องนู้นเรื่องนี้เล่าความเป็นอะไรอย่างเงี้ยให้เขาฟังมันก็เลยทำให้รู้สึกเอะรู้สึกแปลกนะรู้สึกว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องแปลกใหม่สำหรับชีวิตเขาแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ที่รู้ๆคือไพ่หนึ่งถ้วยมันชัดเจนว่าเขามีความรู้สึกที่ดีๆให้กับคุณแบบ เต็มร้อยอะ จนล้นน่ะมันมีจนล้นแต่สิ่งที่มันเป็นปัญหาคือตัวเขามีกำแพง นะตัวเขามีกำแพงเรื่องอะไรรู้ไหมโบมองว่าน่าจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์เรื่องความสัมพันธ์ที่มันลึกซึ้งเขาคงจะกำลังที่จะเว้นระยะห่างความลึกซึ้งกับคุณในช่วงระยะนี้ก็ได้ อาจจะรอคอยโอกาสก็ได้นะคะ บางผู้บางคนคุณอาจจะอยากเจอเขาเพราะเรื่องอย่างแบบนี้หรือเปล่า หรือคุณน่ะอาจจะรู้สึกได้ว่าเขาอาจจะอยากเจอคุณเพราะเรื่องแบบนี้หรือเปล่านะมันอาจจะเป็นพลังงานทั้งสองฝั่งนะคะก็ได้นะคะ ทีนี้เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะคะในส่วนของพลังงานนี้คำถามนะคะในส่วนของคำถามหรือหัวข้อที่แบบว่า มันจึ้งขนาดนี้นะว่า เขาจะเลือกใครระหว่างคุณกับอีกคน เขาจะเลือกใครระหว่างคุณกับอีกคน ชัดๆนะ ไม่ลง detail อะไรเยอะนะเพราะว่าอยากให้เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ขอดูพลังงานฝั่งคุณ ที่เขา รู้สึก โหทำไมดูเคร่งเครียดจังเลยอะ ขนาดเปิดไพ่ยังไม่อยากจะตอบเลย เอาจริงๆฝั่งเขาอะเขามีความรู้สึกในลักษณะความสัมพันธ์เนี้ยที่คิดยากเนาะคิดยากคิดยากคิดยากพอสมควร นะคะในส่วนฝั่งคุณน่ะถามว่าเขาอยากเลือกคุณไหมเขาอยากเลือกคุณเขาอยากได้คุณเขาอยาก ให้คุณอยู่ในชีวิตนะคะเขาอยากมีคุณแต่เขาดูไม่ take action อะไรหรือเปล่านะมันเลยทำให้คุณคิดเยอะว่าเฮ้ยเขาไม่เลือกเราหรอกเขาไม่ชอบเราหรอกหรือเขาไม่เอาเราหรอกเขาต้องไปเลือกอีกคนนึงแน่เลยเขาอาจจะไปโฟกัสอีกคนนึงแน่เลยแต่จริงๆแล้วสิ่งที่โบรู้สึกได้ว่า เขาคิดเยอะนะคะเขาคิดเยอะแล้วการที่แบบว่าอยู่ๆเนี่ยวันนี้อาจจะเป็นพลังงานของคุณที่มีความรู้สึกว่าเลือกฉันสิเลือกฉันสักทีบีบเขาบังคับเขาหรืออาจจะมีโมเมนต์ที่แบบว่าอยากรู้ความจริงอยากได้ความชัดเจนแบบนี้ก็ได้มันเป็นพลังงานของความวิตกกังวลคิดเยอะนะคะว่ากลัวจะเสียคุณไปถ้าเกิดว่าตอบว่ายังไม่เลือกคุณตอนนี้หรือมันเป็นพลังงานของคนที่อยากจะเลือกคุณเหลือเกินแต่ ด้วยหน้าที่การงานหรือด้วยอะไรหลายๆอย่างในชีวิตเขามันทำให้ยังไม่สามารถที่จะบอกกับคุณได้ว่าเขาจะเลือกคุณหรือจะเลือกใครนะ ขอไพ่ขยายอีกสัก4ใบสิ เลือกไหมจะเลือกไหม เนี่ยยังไม่เลือกอีกยังไม่เลือกอีก อุ๊ย นั่น อ่ะชัดเจนนะว่า ดูเหมือนกับว่าเขา เขาจะเลือกคนที่เขามีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งด้วยค่ะ ซึ่งถ้าวันนี้คุณเคยมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับเขาแล้วนะคะ โอกาสที่เขาจะตัดสินใจมาเลือกคุณมีสูงมากนะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ให้เขาไม่ได้ให้เขาแบบเข้ามามีส่วนร่วมในความสัมพันธ์หรือในความผูกพันในลักษณะเนี้ย เขาก็ยังจะไม่พร้อมที่จะเลือกคุณนะคะ เพราะดูเหมือนกับว่าคนคนนี้ เขาน่าจะ เป็นคนที่ ไม่ใช่ใครที่จะแบบก็ได้ที่จะต้องมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับเขาอะคนที่มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับเขาต้องเป็นคนที่เขาเลือกมาแล้วเท่านั้น ซึ่งถ้าเกิดว่าวันนี้ เป็นคนคุณมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกันแล้วนะคะ โอกาสที่จะเป็นคุณมีสูงมาก นะมีสูงมาก ไม่ได้หมายความว่าคุณดูคลิปนี้แล้วคุณจะรีบแบบไปเจอเขาเพื่อที่จะไปมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งนะ แต่ไพ่สำรับเนี้ยที่มาบอกก็คือคุณต้องเป็นคนในเคสนี้กรณีนี้แล้วเท่านั้นไม่ใช่จะพยายามไม่มีกับเขานะ <laughs> นะแต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าเหมือนเขาจะตรงไปตรงมาเขาจะพูดแบบตรงไปตรงมาบ้างเลยจริงๆว่าถ้าสมมติว่าคุณมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งแล้วกับเขาอะเขาชอบเขาเสพติดและเขาต้องการที่จะเจอคุณแต่ตอนนี้ด้วยเหตุผลอะไรใดๆก็ตามนะคะอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีเข้าแทรกอีกหนึ่งความสัมพันธ์นะเนาะด้วยไพ่หกเหรียญน่ะเขายังคีปความสัมพันธ์เก่าไว้เพราะฉะนั้นมันก็แอบคิดเป็นนัยๆเหมือนกันเนาะว่าเขาอาจจะยังไม่พร้อมที่จะเลือกคุณในตอนนี้แต่มีเปอร์เซ็นต์สูงมากที่จะเลือกคุณนะคะก็ประมาณนี้นะคะทุกคนนะไม่อยากให้คุณเอาไปอินไปนอยกันเพราะพลังงานนี้เป็นพลังงานภาพรวมและเช็ค energy ก่อนหน้านี้กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะบ๊ายบาย